พี่น้องทุกท่าน อีกคลิปครับ คลิปที่เราปิดไฟทั้งหมดเลย เหลือแต่ไฟโซลาร์เซลล์โดยมีเจ้าของยืนอยู่ตรงนี้ครับ พี่ใหญ่ใหญ่ยนต์จุนนิ่ง เป็นผู้บริจาคทั้งหมดเลย วันนี้ผมขออนุญาตถามพี่ใหญ่ ธงชัยเจริญสุขในฐานะที่เป็นอุปนายกของสมาคม มีความคิดอย่างไงถึงได้ทุ่มเทเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าที่นี่ครับพี่ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน คำว่าแสงสว่าง เราบริจาคแสงสว่างให้คนอื่นมองเห็นชีวิตเราก็จะดีขึ้น เพราะจริงๆแล้วนะเรา ทุกคนต้องการให้สุสานตรงนี้ประหยัดมากที่สุดเท่า ที่จะประหยัดได้ เพราะฉะนั้นเราจึงมีแนวความคิดซึ่งตรงกันกับเพื่อนๆหลายท่าน ดินชลบุรีกับเฮียนชลบุรีเขาบริจาคแบตเตอรี่มาให้ และอีกหลายๆท่านจะบริจาค ให้บริจาคแบตเตอรี่มาเยอะๆครับ เดี๋ยวเราจะทำให้สุสานแห่งนี้ไม่มีกลางคืน
พี่ใหญ่แบตเตอรี่หมายถึงแบตเตอรี่รถยนต์ใช่ไหมครับ
ทั้งหมด แบตเตอรี่รถยนต์นี่ก็พอครับ
โอเคแบตเตอรี่รถยนต์
เก่านี่แหละ
ครับ
แบตเก่าแบตใหม่มันแพง เอาไว้ขายกำไร
ครับ ครับ
เอาแบตเก่า
แบตเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วใช่ไหมครับแบตเก่าที่ทิ้งแล้วใช่ไหมครับส่งมาให้พี่ใหญ่กับส่งมาให้
ไม่ได้ใช้
Toy Kuwan ใช่ไหมครับแล้วเราก็มารวมกันที่นี่ใช่ไหมครับ
ส่งมาที่ รวมใช่
ครับ
รวมมาก็คือท่านบริจาคมาค่าขนส่งไม่ต้องเสีย
ครับ
เดี๋ยวทางเราออกให้
เรียกว่าค่าขนส่งเก็บปลายทางใช่ไหมครับพี่ใหญ่
เก็บไปทางเลย กี่ลูกก็ได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะ มาทำตรงนี้ให้มีแสงสว่างตลอดทั้งคืนนะ
อืม
คือรับไม่อั้นนะครับแบตเตอรี่
อืม
เราจะทำเป็นจุดจุดจุด แล้วก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จไฟมาแล้วก็ใช้กลางคืน
อืม
ในอนาคตถ้าแบตเตอรี่เยอะ เราก็จะทำ กิจทายกลางวันยิงเข้าไฟฟ้า เวลาปั๊มน้ำแล้วยิงเข้าไฟฟ้าเลย แต่ ต้องดูหม้อด้วยนะ <laughs> หม้อห้ามตีกลับเกินนะ ถ้าเกินแล้วโดนล็อก เพราะฉะนั้น มีหลายแนวทางอย่างบำบัดน้ำเสียนั่นน่ะ คือตอนนี้ราคาค่อนข้างสูง เดี๋ยวเราต้องคิดออกแบบดูว่าให้มันถูกลง คือตอนนี้ ประมาณ 20,000 ทีนี้เราจะทำไงออกแบบมาใหม่ ให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้ววางกลางสระ ให้เขาทำเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้ปลาอยู่ อย่างเงี้ยแต่ต้องใช้เวลา เรื่อยๆนะครับ
พูดง่ายๆคือที่พี่ใหญ่ออกสื่อนี่หัวใจสำคัญก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเรามาร่วมกันบริจาคแบตเตอรี่เก่าใช่ไหมครับพี่ใหญ่
ถูกต้องครับ
อ๋อ
รับไม่อั้นครับ
รับอ่านครับผม
ท่านอยู่ที่ไหนส่งมาเดี๋ยวค่าขนส่ง เดี๋ยวทางเราออกให้
อืมครับ
นั่นนะครับ
ครับ
โอเคก็ฝากเท่านี้นะครับ อยากให้ เป็นแห่งแรกที่ไม่มีกลางคืน ตรงนี้ทำได้แน่นอน ขอให้มีแบตเตอรี่
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือ พี่ใหญ่ใหญ่ยนต์จุนนิ่งเจ้าของพี่ธงชัยเจริญสุข เจ้าของใหญ่ยนต์จุนนิ่งพูดออกมาแล้วนะครับผมจำได้ว่าพี่ใหญ่เคยพูดกับผมก่อนหน้านั้นว่า แกจะทำเรื่องโซลาร์เซลล์ที่นี่เพราะว่าเราจะได้ประหยัดไฟไม่งั้นที่นี่นะใช้บาดาลใช้ไฟโน่นนี่นั่นเดือนหนึ่งหลายแพงก็เลย พี่ใหญ่ก็มีความคิดเห็นว่าจะทำ แผงโซลาร์เซลล์มาบริจาคซึ่งผมก็ออกสื่อให้พี่น้องเห็นแล้วว่าเป็นแบบไหนพี่น้องดู ที่นี่นะครับนี่ไม่ได้เปิดไฟของที่ไฟฟ้าเลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นไฟโซลาร์เซลล์แต่พี่น้อง ดูแสงสว่างเห็นไหมครับนี่โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยผมยอมรับเลยว่าผมก็เพิ่งเห็นโซลาร์เซลล์เนี่ยเพราะว่าอยู่ที่โน่นก็ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ถึงว่ามันดีจริงๆเลยนะครับพี่น้องดูนี่เนี่ย Toy Kuwan
อย่างรันเวย์ ยิ่งมืดยิ่งสว่าง จะเห็นหมดเลย
ครับเนี่ยไฟรันเวย์พี่ใหญ่วันนี้นี่ผมเห็นแก สู้ทำอยู่ได้เกือบ ประมาณ60 เมตรแหละครับก็ตั้งใจว่าจะทำหลายร้อยเมตรแต่ว่าก็อยากจะให้พี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกันบริจาคแบตเตอรี่มานะครับเพราะว่าอยากให้สุสานแห่งนี้ สว่าง แต่ไม่ต้องมีต้นทุนเรื่องค่าไฟวิธีการก็คือต้องช่วยกันบริจาคแบตเตอรี่มานะครับยังไง
มาถ่ายแบตเตอรี่ให้ดูหน่อย นายกต่อย
พี่น้องครับคลิปเดียวไม่พอ ต้องอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าพี่ใหญ่แกอยากจะให้ดูว่าแบตเตอรี่ที่มอบมานี่ จะได้มีประสิทธิภาพใช้งานมากน้อยขนาดไหนพี่น้องเดี๋ยวตาม Toy Kuwan มานะครับ แบตเตอรี่ อันนี้คือแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถยนต์แล้วมันหมดสภาพนะครับ พี่ใหญ่ก็ด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ก็เอามาทำพี่น้องดูแค่2ลูกแค่นี้เองนะครับแต่ทำได้เยอะเดี๋ยวพี่น้องติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับ